สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่สี่เดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ให้ชื่อว่าเล่นคำก็แค่วาทกรรม การกระทำสิของจริง เขียนโดยรองศาสตราจารย์เสรีวงษ์มณฑานะครับในคอลัมน์ที่ชื่อว่าคิดเหนือกระแส เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้ครับ อาจารย์เสรีบอกว่าหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญได้อ่านคำวินิจฉัย และก็ตัดสิน ว่าความพยายามแก้ไขหรือการยกเลิกมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ย เป็นการเซาะกร่อนบ่อนทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์ให้เสื่อมทรุดและในที่สุดอาจจะถึงการล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์ หลังจากที่มีการอ่านคำวินิจฉัยเรียบร้อยแล้ว ปรากฏว่าทางพรรคก้าวไกลเนี่ยเขาก็ใช้การเล่นคำในการตอบโต้ ว่าการแก้ไขหรือการยกเลิกมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยไม่ใช่การล้มล้าง สิ่งที่พวกเขาทำ เป็นความต้องการที่จะปฏิรูป และบอกว่าการปฏิรูปไม่ใช่การล้มล้างพวกเขาเพียงต้องการที่จะวางพระราชสถานะและพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์ให้มีความเป็นสากล มีความเหมาะสม ตามบริบทของศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ด อาจารย์เสรีบอกว่ามันก็จริงค่ะ ไอ้คำว่าแก้ไขเนี่ยมันไม่ใช่การล้มล้าง การยกเลิกมันก็ไม่ใช่การล้มล้าง การปฏิรูปมันก็ไม่ใช่การล้มล้างเหมือนกัน เมื่อเปิดพจนานุกรมทั้งแก้ไขทั้งยกเลิกทั้งปฏิรูปเนี่ยมันมีความหมายไม่เหมือนกับการล้มล้างอย่างแน่นอน แต่อย่าลืมว่าการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย ท่านไม่ได้มองแค่การเล่นคำอย่างที่พรรคก้าวไกลทำเท่านั้นแต่ท่านมองไปถึงการกระทำในทุกมิติที่ส่อให้เห็นเจตนาและความพยายามของพรรคก้าวไกล ท่านอธิบายชัดเจนว่าการกระทำหลายสิ่งหลายอย่างเป็นการเซาะกร่อนบ่อนทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์ อย่าลืมว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยเคยเสนอแก้ไขกฎหมายมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเข้าสภาเมื่อสมัยที่แล้ว แต่รองประธานสภาพิจารณาแล้วไม่อาจที่จะให้นำร่างกฎหมายดังกล่าวเนี่ยเข้าสู่สภาได้เพราะอะไร ก็เพราะว่าเนื้อหาของกฎหมายเนี่ยเป็นการขัดรัฐธรรมนูญเข้าข่ายล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เป็นการแก้ไขกฎหมายที่ลดทอนพระราชอำนาจ เป็นการยกเลิกการปกป้องพระประมุขของประเทศ การย้ายมาตราหนึ่งร้อยสิบสองออกจากหมวดความมั่นคงให้ไปอยู่หมวดคดีอาญา การลดโทษการหมิ่นประมาทก็ตาม การอาฆาตมาร้ายพระมหากษัตริย์ก็ตาม การให้คดีหมิ่นประมาทพระมหากษัตริย์เป็นคดีที่ยอมความได้ก็ตาม และการให้สำนักพระราชวังเป็นผู้ฟ้องคดีหมิ่นประมาทก็ตาม สิ่งเหล่านี้เนี่ยเท่ากับเป็นการดึงพระมหากษัตริย์ให้กลายเป็นคู่กรณีกับประชาชน เมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ยจึงไม่มีการนำเอาร่างแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสองของพรรคก้าวไกลเนี่ยเข้าไปพิจารณาในสภาผู้แทนราษฎร การปราศัยบนเวทีการชุมนุมที่ลานพญานาคมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต การชุมนุมในวันนั้นมีข้อความที่ต้องการลดพระราชอำนาจและจำกัดสิทธิของพระมหากษัตริย์หลายเรื่องด้วยกัน เช่นการรับบริจาคก็ทำไม่ได้ การจะแสดงสุนทรพจน์กับประชาชนก็ทำไม่ได้ ข้อเรียกร้องสิบข้อในการอ่านแถลงบนเวทีนั้นสิทธิของพระมหากษัตริย์มีน้อยกว่าประชาชนทั่วไปด้วยซ้ำไป และนอกจากนั้นเนี่ยยังมีการกล่าวหาพระองค์ท่านด้วยข้อความที่เป็นเท็จอีกหลายประการด้วยกัน ซึ่งการชุมนุมในครั้งนั้นทั้งคำปราศัยทั้งป้ายข้อความทั้งการกระทำที่ผิดกฎหมายเช่นการขวางขบวนเสด็จพระราชดำเนิน เช่นการเผาพระบรมฉายาลักษณ์ เช่นการล้อเลียนให้เสียพระเกียรติสิ่งเหล่านี้เนี่ย แสดงให้เห็นเจตนาว่าพรรคก้าวไกลกับแนวร่วมมีความต้องการที่จะทำอะไรกับสถาบันพระมหากษัตริย์ ผู้ที่ออกมาชุมนุม มีการกระทำที่ผิดกฎหมายตามมาตราหนึ่งร้อยสิบสองมีเป็นจำนวนมากและหลายคนโดนคดีมากกว่าหนึ่งคดีซะด้วยซ้ำไป บนเวทีปราศัยบนเวทีชุมนุมหลายต่อหลายครั้ง เนื้อหาหลายช่วงหลายตอนเป็นการเซาะกล่อนบ่อนทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์ และหลายต่อหลายครั้งเช่นเดียวกันที่เราเห็นสมาชิกพรรคก้าวไกลทั้งที่เป็นสสและเป็นแนวร่วมที่ไม่ได้เป็นสส เราได้เห็นคนเหล่านี้เนี่ยไปปรากฏตัวอยู่ในที่ชุมนุมด้วย เนื้อหาสาระของคำปราศัยและการกระทำของผู้ชุมนุมหลายๆเรื่องสอดรับกับนโยบายและก็สอดรับกับจุดยืนของพรรคก้าวไกลเกี่ยวกับมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง ที่ทำให้พรรคก้าวไกลเนี่ยยากที่จะปฏิเสธว่าทางพรรคไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับผู้ชุมนุมที่ทำผิดกฎหมาย เพราะหลังจากที่ผู้ชุมนุมถูกดำเนินคดีเนื่องจากมีความผิดตามมาตราหนึ่งร้อยสิบสองแล้วเนี่ย ก็จะมีสสจากพรรคก้าวไกลไปเป็นผู้ประกันตัวผู้ต้องหาให้ นอกจากนั้นพรรคก้าวไกลยังเลือกที่จะให้ผู้ต้องคดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสองลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอีกต่างหาก จากการกระทำที่ทำมาอย่างต่อเนื่องต่างกรรมต่างวาระศาลท่านได้ไต่สวนแล้วก็วินิจฉัยว่าการที่พรรคก้าวไกล นำเอาเรื่องการแก้ไขด้วยการยกเลิกมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง มาเป็นนโยบายของพรรคก้าวไกลเอง การดำเนินการดังกล่าวจึงเป็นการกระทำที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญ เพราะเป็นการเซาะกร่อนบ่อนทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์ก่อนที่จะมีการวินิจฉัยจนได้ข้อสรุปออกมา ศาลท่านก็ได้ให้โอกาสกับผู้ถูกร้องที่จะไปชี้แจงแย้งข้อกล่าวหาและในการไต่สวนนั้น นอกจากจะฟังความจากผู้ร้องและผู้ถูกร้องแล้วศาลท่านยังฟังความคิดเห็นจากหน่วยงานต่างๆรอบด้านทั้งนักวิชาการทั้งผู้เชี่ยวชาญด้านนิติศาสตร์ และก็ผู้เชี่ยวชาญด้านรัฐศาสตร์ซึ่งมีความเป็นกลาง ตุลาการของศาลอื่นๆที่นอกเหนือจากตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ แล้วก็มีตำรวจ การพิจารณาวินิจฉัยของศาลท่านก็ใช้เวลามีการประชุมกันหลายครั้งหลายครากว่าจะได้ข้อสรุปออกมาให้สาธารณชนได้รับรู้กัน ถ้าเกิดว่าเราย้อนกลับไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนมกราคม ปีนี้คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตุลาการทั้งเก้าท่าน ได้วินิจฉัยว่า ไอ ที วี เนี่ยไม่ได้ประกอบกิจการสื่อ เพราะฉะนั้นพิธาซึ่งถือหุ้น ไอ ที วี อยู่จึงไม่มีลักษณะต้องห้ามในการดำรงตำแหน่งเป็นสส คำวินิจฉัยวันนั้นเนี่ยปรากฏว่าด้อมส้มทั้งหลาย มีความพออกพอใจเหลือเกิน แต่ก็ไม่ได้ยินเสียงขอบคุณศาลแต่อย่างใด ครั้นต่อมาวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมปีเดียวกันเดือนเดียวกัน ตุลาการเก้าท่าน ซึ่งเป็นคณะเดียวกัน ก็วินิจฉัยและตัดสินว่าการที่พิธากับพรรคก้าวไกล รณรงค์หาเสียงในการเลือกตั้งว่าจะแก้ไขหรือจะยกเลิกมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเป็นการกระทำที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญ ปรากฏว่าพวกด้อมส้มทั้งหลายเนี่ย ก็ออกมาแสดงความไม่พออกพอใจกัน มีการวิพากษ์วิจารณ์ศาล มีการกระทำที่ประชดประชันศาล มีการด้อยค่าการทำงานของศาลรัฐธรรมนูญ มีการแถลงข่าวทั้งภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษเพื่อที่จะบอกกับประชาชนว่าการที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยและมีการตัดสินดังกล่าวนั้น จะทำให้เกิดความขัดแย้งระหว่างฝ่ายนิติบัญญัติกับฝ่ายตุลาการ และยังบอกอีกว่าจะแยกพระมหากษัตริย์และประชาชนออกจากกัน ซึ่งประเด็นนี้คนที่เขาจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยเขาไม่ได้คิดอย่างนั้น เขากลับพอใจกับคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญด้วยซ้ำไป แล้วพรรคก้าวไกลเนี่ยยังพูดอีกว่าจะทำให้ความหมายประชาธิปไตยเนี่ยผิดเพี้ยนไป ซึ่งจริงๆแล้วประชาธิปไตยของพรรคก้าวไกลเนี่ยหมายถึงการพูดจาให้ร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์ได้อย่างเสรีใช่หรือเปล่า ในการแถลงข่าวหลังจากที่ศาลได้อ่านคำวินิจฉัยแล้วเนี่ย แสดงให้เห็นว่าพรรคก้าวไกลไม่ได้ยอมรับการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ แถมยังไปสร้างวาทกรรมบิดเบือนว่าพรรคก้าวไกลแค่ต้องการจะแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง แต่กลับถูกกล่าวหาว่าเป็นคนทรยศหรือกบฏทั้งๆที่ศาลเนี่ยไม่ได้พูดคำนี้เลย แล้วยังกล่าวหาอีกว่าเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วเนี่ยมาตราหนึ่งร้อยสิบสองจะแตะต้องไม่ได้เลยใช่หรือไม่ ซึ่งก็เป็นข้อความที่เป็นเท็จอีกต่างหาก มาตราหนึ่งร้อยสิบสองยกเลิกไม่ได้แต่สามารถแก้ไขได้ตามกระบวนการนิติบัญญัติที่ชอบด้วยกฎหมายนี่เป็นคำที่ศาลรัฐธรรมนูญใช้ในการอ่านคำวินิจฉัย ซึ่งก็หมายความว่าการแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสองสามารถทำได้ในสภา ถ้าหากว่าการเสนอแก้ไขนั้นไม่ขัดกับรัฐธรรมนูญไม่ขัดต่อแนวทางการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ถ้าหากว่ามีการลดทอนพระราชอำนาจ หรือมีการแก้ไขให้มีการล่วงละเมิดพระมหากษัตริย์ได้หรือมีการย้ายมาตราสิบสองออกจากหมวดความมั่นคงย่อมเป็นเรื่องที่ไม่ชอบตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญซึ่งทำไม่ได้ พรรคก้าวไกลเนี่ยชอบใช้วาทกรรม ว่าการที่พวกเขาวิพากษ์วิจารณ์พระมหากษัตริย์นั้นเป็นการใช้เสรีภาพโดยสุจริต การที่ผู้มีอำนาจใช้มาตราหนึ่งร้อยสิบสองดำเนินคดีกับคนเหล่านั้น มันเป็นนิติสงคราม คือใช้กฎหมายกลั่นแกล้งคนที่คิดต่าง แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ย พวกเขาไม่ได้วิพากษ์วิจารณ์โดยสุจริตเลย แต่พวกเขาหมิ่นประมาทพระมหากษัตริย์ด้วยข้อความที่เป็นเท็จและพวกเขายังแสดงอาการอาฆาตมาตร้ายองค์พระมหากษัตริย์อีกต่างหาก